เคยไหม อยู่ในสถานการณ์ที่พูดไปเท่าไหร่ ก็ไม่มีใครเข้าใจเจตนา พยายามทำดีแค่ไหน ก็ถูกเข้าใจผิด หรือแค่เงียบ คนก็หาว่าคุณไม่แคร์ มันคือสนามที่ภาษาเดิมใช้ไม่ได้ผลอีกต่อไป ไม่ว่าจะพยายามพูดให้ดีแค่ไหน มันก็ไม่ถึงใจคนฟัง และนั่นคือจุดที่นักรบจะเริ่มยอมวางคำพูด เพื่อดึงสิ่งที่ลึกกว่าเสียงออกมาใช้ สิ่งที่พูดไม่ได้ด้วยลิ้น แต่สื่อสารได้ด้วยสนาม สิ่งนั้นคือ ความแน่นของเจตนาที่ไม่หวั่นไหว ความสม่ำเสมอของพลังที่แผ่ออกโดยไม่ต้องบอก การยืนอยู่ในความเคารพ แม้ถูกมองข้าม และการเป็นตัวอย่างของพลังที่มั่นคง โดยไม่ต้องอธิบายแม้คำเดียว เพราะคำพูดอาจถูกบิดเบือน แต่สนามพลังที่แท้ไม่มีใครปลอมได้ และมันคือภาษาเงียบที่ลึกกว่าทุกถ้อยคำในโลก นักรบบางคนอาจไม่มีใครเข้าใจเลยว่าคุณทำอะไรอยู่ แต่ถ้าคุณยังอยู่ในพลังของตัวเองอย่างมั่นคง สนามรอบตัวจะเริ่มฟัง ไม่ใช่ด้วยหู แต่ด้วยพลังของความรู้สึกที่ลึกเกินจะอธิบายได้ วันที่ 45 นักรบในพื้นที่เงียบ สื่อสารกับโลกโดยไม่ใช้ภาษาเดียวกับคนอื่น ในบางสถานการณ์ คำพูดมักจะถูกบิดเบือน ความตั้งใจของคุณจะไม่ถูกเชื่อ และการสื่อสารใดๆจะดูเหมือนไร้ผล แต่นักรบระดับลึกจะไม่พยายามพูดให้มากขึ้น คุณจะเปลี่ยนมาส่งพลังออกไปอย่างมั่นคง จนสนามเองเป็นฝ่ายขยับ สื่อสารอย่างไรในพื้นที่ที่ไม่มีใครเข้าใจคุณ ให้คุณยืนในความชัดของตัวเองโดยไม่ต้องปะทะ ทำในสิ่งที่อยากเห็น โดยไม่ต้องรอคำสั่ง รักษาความนิ่งมั่นในพลัง โดยไม่ต้องเร่งคำตอบ และคุณจะเริ่มเห็นว่า คนที่ไม่เคยฟังเริ่มเงียบแล้วก็ฟัง คนที่ไม่เคยเชื่อ เริ่มหยุดตั้งคำถาม และคนที่เคยต่อต้าน เริ่มรู้สึกบางอย่างแม้ยังไม่เข้าใจก็ตาม เพราะสนามพลังของนักรบคือภาษาที่ลึกกว่าภาษาใดๆในโลก มาดูเทคนิค 3 เทคนิคด้วยกันค่ะ เทคนิคแรก ยืนในความจริงของตนโดยไม่เรียกร้องให้ใครเข้าใจ นักรบที่แท้ไม่ขอให้โลกเข้าใจตน เพราะคุณรู้ว่าพลังจริงไม่ต้องการคำอธิบาย แต่ต้องการความมั่นคงในจุดยืนที่ไม่ไหวไปตามสนาม วิธีฝึกนะคะ เมื่อไม่มีใครเข้าใจคุณ อย่าหวั่นค่ะ แล้วก็อย่าหวังให้เขาเห็นด้วย ลองฝึกพูดให้น้อยลงค่ะ แต่ให้ลองกระชับจุดยืนของคุณให้แน่นขึ้น แล้วลองทบทวนภายในว่า ฉันรู้ว่าฉันกำลังทำอะไร ฉันไม่ต้องให้อีกฝ่ายยอมรับ ฉันแค่ไม่สั่น เพราะสนามจะเริ่มขยับ ไม่ใช่เมื่อคนเห็นคุณ หรือเห็นด้วยกับคุณค่ะ แต่เมื่อคุณไม่ถอยแม้จะรู้สึกโดดเดี่ยวบ้าง เทคนิคที่2ค่ะ ส่งพลังแท้ผ่านการกระทำซ้ำๆ จนสนามยอมรับคุณ สนามที่ไม่เข้าใจคำพูดจะเข้าใจคลื่นซ้ำๆที่มั่นคง อย่าเสียเวลาโต้แย้ง แต่ใช้พลังนิ่งทำให้สนามยอมรับโดยไม่รู้ตัว วิธีการฝึกนะคะ ให้เลือกหนึ่งการกระทำที่ตรงกับพลังของคุณ แล้วทำซ้ำในทุกวัน เช่น เคารพ แม้ถูกมองข้าม ใส่ใจ แม้ไม่มีคำขอบคุณ ยืนสงบ แม้ถูกท้าทาย ลองทำซ้ำค่ะ โดยไม่ส่งอารมณ์นะคะ ทำซ้ำโดยไม่รอผลตอบแทนด้วยค่ะ เพราะสนามจะเชื่อในสิ่งที่คุณทำซ้ำ ไม่ใช่สิ่งที่คุณพูดเก่งค่ะ เทคนิคที่3 ปล่อยคลื่นให้ทำหน้าที่แทน แทนที่จะบังคับให้คนมาเข้าใจ นักรบไม่ฝืนประตูที่ยังไม่เปิดค่ะ แต่ใช้ความเงียบที่แน่นพอส่งพลังไปเคาะเบาๆทุกๆวัน แล้วประตูนั้นจะเปิดเมื่อถึงเวลา วิธีการฝึกนะคะ เมื่อรู้ว่าคนยังไม่พร้อมฟัง คุณต้องหยุดอธิบายค่ะ แล้วเริ่มภาวนาเงียบ ใช้สายตา อากัปกิริยา และยืนให้สงบเป็นการพูดแทนค่ะ เขียนความตั้งใจไว้ในใจว่า ฉันจะไม่ฝืนใคร แต่ฉันก็จะไม่ทิ้งพลังของตัวเองเช่นกัน คลื่นของฉันจะค่อยๆ ทำให้เขารู้สึกได้เอง เพราะพลังลึกต้องการพื้นที่เงียบ เพื่อที่จะทำงานอย่างแท้จริง สรุป 3 เทคนิคของนักรบในสนามที่ไร้ภาษาค่ะ เทคนิคที่ 1 ยืนมั่นโดยไม่ต้องได้รับความเข้าใจ เพื่อไม่ให้สนามที่ไม่เข้าใจสั่นพลังของเราได้ค่ะ เทคนิคที่ 2 ต้องทำซ้ำในสิ่งที่เป็นพลังแท้ เพื่อให้สนามสัมผัสพลังเราจริง โดยไม่ต้องพูด เทคนิคที่ 3 ปล่อยให้พลังทำหน้าที่แทนเสียง เพื่อให้สนามค่อยๆยอมรับโดยไม่ต้องฝืน นักรบบางคนไม่ได้เกิดมาในสนามที่เปิดกว้าง บางคนไม่ได้อยู่ในวงล้อมของผู้คนที่พร้อมฟัง และหลายครั้งไม่มีแม้แต่ใครสักคนที่พูดภาษาเดียวกับคุณ แต่คุณยังยืนอยู่ คุณยังส่งพลัง และคุณยังไม่ถอย เพราะคุณรู้ว่า พลังของคุณไม่ต้องการเสียงปรบมือ ไม่ต้องการความเข้าใจทันที และไม่จำเป็นต้องมีใครยอมรับ เพราะพลังที่แท้จริง ไม่ใช่สิ่งที่คนอื่นเห็นได้ทันที แต่มันคือสิ่งที่สั่นสะเทือนอยู่ตลอดเวลา และถ้าคุณรักษาความนิ่งไว้ได้ ในพื้นที่ที่ไม่มีใครเข้าใจ ถ้าคุณยังสื่อสารอย่างสง่างาม แม้ไม่มีใครตอบกลับ ถ้าคุณยังทำในสิ่งที่ถูกต้อง โดยไม่ต้องให้ใครเห็นด้วย คุณคือนักรบของพลังเงียบ ผู้สร้างสนามใหม่ด้วยการยืนอยู่ตรงเดิม และเมื่อสนามเริ่มเปลี่ยน เมื่อผู้คนเริ่มรู้สึกแม้ไม่เข้าใจ เมื่อพลังของคุณเริ่มสร้างแรงกระเพื่อมโดยไม่ต้องพูดสักคำ โลกจะเริ่มฟัง จักรวาลจะเริ่มขยับ และคลื่นของคุณจะกลายเป็นพลังพื้นฐานของการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง เพราะพลังที่ลึกที่สุดมักไม่มีชื่อ คลื่นที่เปลี่ยนใจคนได้จริง มักไม่มีใครพูดถึง แต่มันจะอยู่ในใจของผู้ที่ไม่ทิ้งจุดยืน แม้ต้องยืนเพียงลำพัง และพบกันในวันที่ 46 คลื่นที่ไม่มีใครพูดถึง แต่เปลี่ยนคนทั้งสนาม เพราะบางพลังอาจไม่ได้รับการยอมรับในวันนี้ แต่มันคือพลังที่สามารถสร้างสนามใหม่ให้กับทุกคนในวันข้างหน้า